โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เป็นการส่งเสริมโดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างพื้นที่ ซึ่งได้แก่ คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตร อปท อำเภอ จังหวัด และส่วนกลางอย่างมีประสิทธิภาพ โดยส่งเสริมให้พื้นที่สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาสในการวางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น รวมทั้งการทำการเกษตรที่ได้มาตรฐาน มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรระดับหมู่บ้าน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆในพื้นที่ เพื่อสร้างเสริมให้อาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้าน สามารถเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ในการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยเป็นสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าเกษตรอัจฉริยะ สินค้าเกษตรแปรรูป และสินค้าเกษตรชีวภาพ เพื่อบูรณาการการทำงานด้านการเกษตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในระดับพื้นที่ ในการดำเนินโครงการในระยะที่สองนี้ คัดเลือกจังหวัดละหนึ่งหมู่บ้าน ซึ่งจังหวัดกระบี่ได้มีการประชุมหารือการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติเห็นชอบบ้านไหนหนัง หมู่ที่สาม ตำบลเขาคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ซึ่งได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้ง เป็นหมู่บ้านนำร่องในการดำเนินโครงการนี้
ในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งบ้านไหนหนังเนี่ย เริ่มต้นมาเลยเนี่ยกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งเดิมนะครับคือทำงานเกี่ยวกับด้านการอนุรักษ์ แต่ว่าเราก็มาปรับเปลี่ยนเป็นกลุ่มอาชีพเพราะว่าต้องการที่จะทำเป็นกองทุนเพื่อการอนุรักษ์ ก็เลยต้องมาหาทุน ในการที่จะทำเป็นกองทุนให้เกิดขึ้นมาได้ก็เลยต้องมาทำเป็นกลุ่มอาชีพโดยการเลี้ยงผึ้งที่นี่เนี่ยถ้าถามว่าสาเหตุอะไรที่ต้องเลี้ยงผึ้งเนี่ยก็เพราะว่า ผึ้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของของแมลงที่ว่าช่วยผสมเกสร ให้กับพื้นที่ป่าชายเลนและก็เรียกส่วนไรนาของชาวบ้านได้ด้วย อ่าและก็สามารถที่จะสร้างอาชีพ ให้กับชุมชนได้ด้วย นะครับทีนี้เนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราไปมองภาพรวมของจังหวัดกระบี่เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนปีห้าเจ็ดเนี่ยห้าเจ็ดเนี่ยกระบี่ยังไม่รู้จักผึ้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกระบี่เองก็มีอ่าก็มี ผลผลิตที่เกี่ยวกับผึ้งธรรมชาติมีอยู่แล้วอย่างผึ้งโพรงเนี่ยเป็นผึ้งธรรมชาติเป็นผึ้งป่า ถึงเพียงแต่เราหาวิธีการในการที่จะเลี้ยงให้ได้เท่านั้นเองสมาชิกของกลุ่มผึ้งทั้งหมดเลยตอนเด็กๆตั้งกลุ่มเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้าคนนะครับตอนนี้ถ้าหากว่ารวมทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ตั้งผู้ที่เลี้ยงผึ้งและก็แปรรูปผลิตภัณฑ์จากผึ้งเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดเลยก็ห้าสิบคนเรื่องของการเลี้ยงชันโรงนะครับชันโรงก็เป็นเหมือนผึ้งเหมือนกันนะครับมันก็มีอยู่ในชุมชนเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นมาได้ในขณะที่เราทำให้เกิดรายได้เนี่ยเราก็ต้อง ช่วยดูแลรักษาและก็ฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ให้มันหมดไปจากชุมชนให้ได้ ก็เลยเอามาแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเอามาเลี้ยงแล้วก็แยกนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงไข่น้ำผึ้ง สองก็คือแยกเพื่อจะเลี้ยงอ่าแล้วก็ขายสายพันธุ์สามแล้วก็แยก แล้วก็เอามาทำเป็นโครงการนำชันโรงขึ้นป่าชันโรงเนี่ย ผลดีของมันเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บน้ำผึ้งได้ทั้งปีและก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในหนังเนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะชิมได้สดๆจากรังผึ้งได้เลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผึ้งโพรงเนี่ยเราต้องเก็บปีละครั้งนะครับพอหมดจากช่วงเมษาเนี่ยไปพฤษภาเนี่ย มันก็จะไม่เริ่มไม่มีผลผลิตแล้วอนาคตอนาคตต่อไปเนี่ย ทางกลุ่มผึ้งในหนังเนี่ยกล่าวว่าเราเนี่ยจะขยายความรู้ตรงนี้เนี่ยขยายความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ของชันโรง ไปยังชุมชนอื่นให้เขาได้ได้มีโอกาส ได้พัฒนาเรื่องของอาชีพและพัฒนาในเรื่องของรายได้ได้ด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีครับบ้านไหนหนังนะครับหมู่สามตำบลเกาะกลางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับบ้านไหนหนังของเรานะครับชาวบ้านอาชีพหลักๆก็จะทำในเรื่องของการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนยางพารานะครับสวนปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็ การประมงนะครับค้าขายแล้วก็รับจ้างบางส่วนนะครับการที่สินค้าทางการเกษตรตกต่ำเนี่ยเราก็เลย ส่งเสริมนะครับให้ชาวบ้านก็ได้ทำรวมตัวกันทำกลุ่มอาชีพขึ้นมานะครับ ก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจ การเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับกลุ่มโคกหนองนาโมเดล กลุ่มธนาคารปูม้ากลุ่มธนาคารต้นไม้นะครับกลุ่มธนาขนมพื้นถิ่นนะครับให้บ้านเกษตรกรนะครับ ซึ่งในกิจกรรมเหล่านี้นะครับเราก็ช่วยส่งเสริมกันนะครับให้ ชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะครับซึ่งพื้นที่บ้านไหนหนังของเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ ด้านทิศตะวันตกนี่จะติดกับชายฝั่งทะเลนะครับ ซึ่งเรามีทรัพยากรป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็เลยประยุกต์มาในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มวิสาหกิจต่างๆเนี้ยเราจะนำเอาคณะกรรมการแต่ละกลุ่ม คณะกรรมการแต่ละกลุ่มเนี้ยเข้ามาเป็น คณะกรรมการเครือข่ายวิสาหกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ ซึ่งเราจะนำเอา นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับกลุ่มอาชีพต่างๆที่เรามีอยู่ บนบนบกนะครับ แล้วก็ส่วนทางทะเลนะครับ เราก็จะพานักท่องเที่ยวนะครับไปเที่ยว เขากาโรสนะครับ ตามโปรแกรมที่เรา ออกแบบไว้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมกับบ้านไหนหนังของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ กิจกรรมที่เราหนุนเสริมให้ชาวบ้านนะครับ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เพื่อความอยู่ดีกินดีนะครับของครัวเรือนในชุมชนบ้านไหนหนังครับ
หลังจากได้มีการคัดเลือกหนึ่งหมู่บ้านนำร่องของจังหวัดแล้วนั้น เราจะทำการทำแผนพัฒนาด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชน พร้อมคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรกร เพื่อเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้าน จากนั้นดำเนินการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า เพื่อขอสนับสนุนแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน เพื่อเป็นการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น และเพื่อให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น